สวัสดีครับพบกับผมกฤษคอนเฟิร์มนะครับวันนี้เรามาตรวจดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยวิชาของอาจารย์ขงเบ้งหมอดูเทวดาหมอดูที่เรียกได้ว่าแม่นยำที่สุดในปัตตภีโลกล่านี้นะครับเอาละครับวันนี้เราจะมาทำนายหกนักกษัตริย์ในปีชวดปีขาลปีมะโรงปีมะเมียปีวอกและก็ปีจอนะครับว่าดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับท่านที่ดูอยู่อยากรู้คำตอบแล้วใช่ไหมครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่กดเห็นโพสต์ก่อนนั้นอาจจะไม่เห็นคลิปของkritconfirmแล้วนะครับและที่สำคัญครับทุกท่านที่ดูอยู่นะครับช่วยกดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะครับตรงนี้จะกราบขอบพระคุณในน้ำจิตน้ำใจของท่านอย่างมากๆเลยนะครับท่านใดที่อยากสนับสนุนkritconfirmนะครับก็มอบดาวให้kritconfirmได้ตรงนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีชวดปีขาลปีมะโรงปีมะเมียปีวอกและก็ปีจอนะครับในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้ทำนายด้วยตำราของท่านอาจารย์ขงเบ้งนะครับได้ฉักทรักอันดับที่สองนะครับซึ่งอาจารย์ขงเบ้งได้ทำนายไว้ว่าพบเพื่อนไกลบ้านนะครับมันก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านในช่วงตุลาคมเนี่ยนะครับท่านอาจจะได้พบอาจจะได้เจออาจจะสมหวังในสิ่งที่ท่านอาจจะไม่ได้คาดคิดว่าท่านจะสำเร็จท่านอาจจะได้พบเพื่อนที่ไกลบ้านหรืออาจจะได้พบคนรักเก่าหรืออาจจะได้พบอะไรเก่าๆที่ท่านเองนั้นอาจจะลืมเลือนไปแล้วหรือว่าท่านอาจจะคาดหวังที่จะเจอหรือว่าจะได้พบเพื่อนไกลบ้านก็เป็นไปได้ด้วยนะครับเอาละครับอาจารย์ขงเบ้งทำนายเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับพบเพื่อนไกลบ้านแสนปลาบปลื้มนับเนื่องไปโชคดีทวีคูณทุกสิ่งทุกอย่างล้วนได้ผลดีไม่ต้องกังวลใดๆถึงอนาคตซึ่งก็อาจจะแปลความหมายได้อย่างง่ายๆเลยคือพบเพื่อนไกลบ้านแสนปลาบปลื้มนั่นก็หมายความว่าคุณเองมีเกณฑ์จะได้พบเพื่อนฝูงหรือว่าจะได้พบข่าวดีหรือจะได้สำเร็จอะไรที่เป็นงานที่ต้องเดินทางหรืองานไกลๆบ้านนะครับมันจะเป็นผลดีมากเพราะว่าท่านแสนปลาบปลื้มจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวดีในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่านจะได้ข่าวดีจากแดนไกลไม่ว่าจะเป็นการทำวีซ่าหรือว่าการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศการเดินทางหรือแม้แต่เพื่อนต่างถิ่นต่างแดนเพื่อนแดนไกลคนโสดอยู่มีโอกาสที่จะได้เจอคนต่างชาติต่างภาษาด้วยก็เป็นไปได้นะครับนับเนื่องไปโชคดีทวีคูณท่านจะได้รับความโชคดีและเป็นการโชคดีแบบทวีคูณนั่นหมายความว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาท่านดีอย่างไรในช่วงเดือนนี้ท่านจะดีขึ้นทวีคูณคูณสองทุกสิ่งทุกอย่างล้วนได้ผลดีคำทำนายนี้ยิ่งเด่นชัดเลยครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดฝันไว้มีโอกาสสำเร็จทุกอย่างที่คุณลงทุนลงแรงไป กำลังได้ผลดีอันนี้ work มากๆครับแล้วท่อนสุดท้ายของอาจารย์ขงเบ้งไม่ต้องกังวลถึงอนาคตแสดงว่าท่านเองอาจจะเป็นคนที่ชอบวิตกกังวลคิดมากตีตนไปก่อนไข้แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เครียดเป็นคนที่หวังผลอะไรไว้สูงทุกไปก่อนที่มันจะทุกข์จริงเพราะนั้นอาจารย์ขงเบ้งบอกว่าไม่ต้องกังวลถึงอนาคตครับเพราะมันจะออกผลที่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นครับอยากให้ท่านไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าที่ผ่านมาถ้ากังวลทำให้ท่านมีอาการปวดหัวมีอาการเป็นไมเกรนไม่สบายเครียดแล้วก็เหมือนเป็นซึมเศร้าเพราะว่าไม่รู้อนาคตแต่ต้องบอกว่าอนาคตดีไม่ต้องไปคำนึงเลยเรียกได้ว่า work มากๆเลยนะครับอาจารย์ขงเบ้งบอกในบทเกริ่นอีกนะครับว่าธุรกิจสำเร็จทุกประการคดีความได้ผลน่าพอใจคนที่จากไกลจะกลับคืนมาความสุขปรากฏที่ประตูบ้านในบทเกริ่นสี่ท่อนนี้สามารถทำนายได้แบบนี้ครับธุรกิจสำเร็จทุกประการก็หมายความว่าในตอนนี้ถ้าท่านมีการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในด้านอสังหาคริปโตเคอเรนซีหุ้นหรือการค้าขายต่างๆดีขึ้นแน่นอนประสบความสำเร็จกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่ดีครับคดีความได้ผลน่าพอใจนั่นหมายความว่าคดีถ้าอาจจะไม่ได้ชนะถ้าตอนนี้ท่านมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งหรือการขึ้นลงขึ้นศาลอาจจะไม่ชนะครับแต่ว่ามันเป็นผลที่มันน่าพอใจผลของการโต้เถียงผลของการต่อสู้ผลของการเจรจาการสอบแข่งขันต่างๆได้ผลที่น่าพอใจเรียกได้ว่าดีขึ้นโชคเข้าข้างว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับคนที่จากไกลจะกลับคืนมานั่นหมายความว่าท่านใดที่เลิกลากับคนรักไปแล้วก็รู้สึกยังโหยหาคนรักอยู่ก็มีโอกาสที่จะกลับคืนมาครับของหายก็มีโอกาสที่จะได้คืนคนที่จากไปไกลมีโอกาสกลับคืนมาหรือได้ข่าวคราวทางอีเมลทางไลน์ทางโทรศัพท์ครับความสุขปรากฏที่ประตูบ้านนั่นหมายความว่าในช่วงเดือนนี้ท่านเองจะมีความสุขโดยเฉพาะความสุขในบ้านเลยความสุขจะมาความสำเร็จจะมาโชคลาภจะมาเมื่อความสุขจะมาที่ประตูบ้านก็หมายความว่าท่านอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเลขที่บ้านหรืออะไรอะไรที่เป็นตัวเลขเกี่ยวกับบ้านนี้ที่ท่านอยู่อาศัยก็เป็นไปได้ด้วยนะครับคำพยากรณ์ของท่านขงเบ้งครับบอกว่าการสอบสำเร็จคดีชนะพบสิ่งที่หายเจ็บป่วยไร้ภัยนั่นหมายความว่าการสอบแข่งขันสำเร็จคดีความชนะพบสิ่งที่สูญหายการเจ็บป่วยอาจจะมีครับแต่ไร้ภัยไร้พยานอันตรายถึงเสียชีวิตไม่มีนะครับเรื่องเล่านะครับในฤดูหนาวของปีหนึ่งบัณฑิตฟันซุยพบเพื่อนแท้จริงคนหนึ่งซึ่งให้เสื้อคลุมไหมแก่เขาของขวัญอันเป็นนิมิตหมายที่ดียิ่งเป็นลางบอกเหตุว่าเขาจะได้อาชีพใหม่ต่อมาครับเขาได้กลายเป็นมหาเสนาบดีจักรพรรดิฉินซื่อหว่างผู้ระบือนามก่อนคริสตศักราช สองร้อยห้าสิบ ปีนะครับอี้จิงฉันทลักษณ์อันดับที่สี่สิบสี่เกิลการติดต่อตีลักล่างลมบนฟ้านะครับฉันทลักษณ์นี้มีความหมายพิเศษที่ว่าหลังจากความยากลำบากทุกประการทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จนั่นหมายความว่าถ้าตอนนี้ท่านรู้สึกว่าตัวเองนั้นชีวิตยากลำบากนะครับขอให้รู้ไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณนั้นจะสำเร็จในเดือนตุลาคมนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีชวดขาลมะโรงมะเมียวอกและก็จอนะครับหกนักษัตริย์นี้ท่านขงเบ้งทำนายดวงชะตาให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีบุญวาสนาสูงมากๆน้อยคนนะครับที่จะมีโอกาสได้ดูดวงกับท่านขงเบ้งแบบนี้กิจคอนเฟิร์มก็ขออัญเชิญตำราของท่านขงเบ้งมาทำนายให้กับท่านนะครับเรียกได้ว่าแม่นยำและก็ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์ให้ขอบคุณทุกน้ำใจที่กรุณากดไลค์และกดคอมเมนต์ให้กิจคอนเฟิร์มครับอยากดูดวงกับกิจคอนเฟิร์มนะครับโทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ นะครับท่านใดสนใจนาฬิกา Kritconfirm รุ่นใหม่นะฮะรุ่นโคตรเศรษฐีมาแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามในรายละเอียดได้เลยครับ ตอนนี้นะครับ Kritconfirm Watch นาฬิกานำโชคก็ออกโมเดลใหม่มาแล้วนะครับที่ท่านเห็นอยู่มีชื่อที่เป็นมงคลมากเรียกว่ารุ่นโคตรเศรษฐีนะครับต้องบอกท่านเลยนะว่าตอนนี้เหลือเพียงไม่ถึงสองร้อยเรือนแล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบจับจองเลยนะครับนาฬิกานะครับเป็นระบบ automatic แบบ complication เลยคือสามารถบอกวันที่เดือนปีชั่วโมงนาทีวินาทีสัปดาห์โดยมีระบบปฏิทินแบบสมบูรณ์แบบมีพลังสำรองสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับพร้อมทั้งตูบิยองนะฮะออกแบบเป็นแชกงหมิวที่ตำแหน่งหกนาฬิกาตำแหน่งธาตุลมซึ่งเป็นตำแหน่งธาตุทองใหญ่ด้วยนะครับส่งเสริมทำให้นาฬิกาใส่แล้วพัดเงินพัดทองและแชกงหมิวออกแบบให้เป็นสีทองด้วยตำแหน่งธาตุทองใหญ่เลยเพราะฉะนั้นใส่แล้วจะหนุนนำเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเด่นชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับด้านหลังของนาฬิกาจะเป็นยันดวงมหาอุดถือว่าเป็นดวงสูงส่งที่สุดเลยนะฮะจากคัมภีร์โบราณของอินเดียกล่าวไว้ว่าลวิอุจโจมหาโพโคมหาปัญโยภวิสติสสิอุจโจมหายโสสุวรรณรัชตะทนังแปลเป็นไทยได้ว่าดวงมหาอุดทรงฤทธิ์กล้ามีวิชาล้ำเลิศประเสริฐสรรบริวารญาติมิตรสนิทกันอุดมครันทรัพย์สมบัติสวัสดีพระจันทร์เป็นมหาอุดจะเป็นคนเจ้ายศมีทรัพย์สินเงินทองมากจะไปณที่ใดๆย่อมมียวดยานพาหนะมีคนสักการะสง่างามในท่ามกลางบริษัทจะได้เป็นเสนาบดีที่มีชื่อเสียงนะครับด้วยความยิ่งใหญ่ของดวงชะตามหาอุดอันนี้ในทางโหราศาสตร์แบรนด์ Kritconfirm นาฬิกานำโชคเลยได้นำดวงมหาอุดบรรจุลงด้านหลังของนาฬิกาทุกเรือนเป็นที่แรกในโลกนะครับเพราะได้แรงบันดาลใจมาจากเหรียญดวงดีของศาลหลักเมืองเรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ที่นำมาใช้แต่ดวงนั้นเป็นคนละดวงกันอันนี้เป็นดวงมหาอุดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกท่านเลยว่าดีทั้งนอกดีทั้งในจริงๆและที่สำคัญนะครับผมใส่ดาวโคจรทางโหราศาสตร์ลงไปด้านหลังของนาฬิกา Kritconfirm Watch ด้วยนะครับต้องบอกนาฬิกา Kritconfirm Watch รุ่นโคตรเศรษฐีตั้งใจจะให้แผ่นดวงของนาฬิกานี้คือที่สุดของดวงดีจึงใส่ดวงมหาอุดลงไปถือว่าเป็นที่สุดสำหรับดวงชะตาทั้งหลายในโลกแล้วนะครับและที่สำคัญด้านล่างครับยังมีคาถาหัวใจเงินล้านสลักลงไปด้านหลังเรือนด้วยทำให้นาฬิกานี้ครบถ้วนตามแบบสหะคือฟ้าเฮงดินเฮงและคนเฮงด้วยนะครับมีสีสีให้เลือกครับเขียวเหลืองแดงส้มราคาเพียง หนึ่งห มื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับแต่ใส่แล้วเหมือนท่านใส่นาฬิกาหลักล้านไม่มีผิดเลยเรียกได้ว่าไฮโซโก้หรูพร้อมทั้งใส่แล้วดวงดีไม่ว่าจะเป็นทั้งการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยการออกแบบในดวงชะตายันมหาอุดคาถาเงินล้านผ่านการปลุกเสกครบถ้วนจริงๆในนาฬิกากฤษคอนเฟิร์มรุ่นนี้สนใจท่านสามารถสั่งจองได้ที่ inbox ข้อความในเพจกฤษคอนเฟิร์มหรือว่ากฤษคอนเฟิร์มวอชก็ได้นะครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ